สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่อง Amanda Channel นะคะ
วันนี้
วันนี้
เราจะมีคอนเทนต์
จะ มี คอนเทนต์มาค่ะ
เปิดร้านขายของที่ศูนย์คชศึกษาค่ะ
ร้าน ของ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาเดินทั่วศูนย์คชศึกษาให้เรา
แต่
ตั้งของเสร็จก่อนค่ะ
ตั้งของเสร็จก่อน ไปเลย
ไปเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่อง Amanda Channel นะคะ วันนี้จะมาพามาดูน้อง ช่วยคุณแม่ตั้งร้านนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของน้องค่ะ ตื่นเช้ามา จะออกมาขายของกับแม่ น้องเขาจะช่วย ตั้งร้านแม่ค่ะ มาดูกันเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้แม่ อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือน้ำมันจันทร์ค่ะ น้ำมันรักยม
น้ำมันรักยุง
ตั้งเลยค่ะ
ตั้ง
กิจวัตรของน้องก็จะมาช่วยแม่ขายของค่ะ ตั้งร้าน ซึ่งเราขายของอยู่ที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แต่ตอนนี้ โควิด โรคโควิดเยอะ ลูกค้าไม่มีมาเที่ยว แต่เราก็มาตั้งเพื่อหารายได้ค่ะ เพื่อเลี้ยงครอบครัว น้องกอยเขาเป็นเด็กดีค่ะ ขยันมาช่วยแม่ทุกวัน ขายได้ไม่ได้ก็มาค่ะ <laughs> ฝากท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์น้องกลอยด้วยนะคะ น้องกลอย ชื่อช่อง Amanda Channel ค่ะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังและแรงใจ
เช้าวันศุกร์ที่ 8 เดือน ตุลาคม 2564
น้องกอย มาช่วยแม่ตั้งร้านนะคะวันนี้ ทุกๆวัน ทุกๆวัน เราจะมาช่วยแม่ตั้งร้าน ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดนึง เราก็จะได้เปิดร้าน ขายของกัน
ร้านขายของค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ฝากช่องด้วย Amanda Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องกลอยก็ได้ช่วยแม่ตั้งของเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะขายได้เลย มาดูสินค้าน้องกลอยช่วยแม่จัดตั้งนะคะ
น้องกอยตั้งไม่สวยเลย นี่ก็เสื้อผ้านะคะนี่
นี่
มันจะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ค่ะ
มีเสื้อผ้าค่ะ มีขนหางช้าง
มี ผ้าไว้อาบ
มีหลายหลายหลายอย่างนะคะ แวะมาดูมาชมได้ค่ะ มาอุดหนุนเราได้ ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยค่ะ เพราะว่า
โควิด
โควิดเนาะติดโควิด เนี่ยค่ะ กดไลค์กดแชร์มาเชิญชม มาสั่งซื้อของเราได้นะคะ เรามีเพจสั่งของอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะตั้ง เดี๋ยวจะ ล
ทิ้งเม้นค่ะ
ง ใต้คลิปนี้ให้ดูนะคะ
ทิ้งเม้นไหมทิ้งเม้นนะอย่าไปทิ้งเม้น
อ่ะ มาก้อย
อะไร
สำหรับคลิปนี้
สำหรับที่นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยววันหลังจะมาลงคลิปใหม่ให้
ค่ะ
แล้วก็ เราก็จะสร้าง คลิปต่อไปให้ผู้ชม ได้ชมกันนะคะ
ให้ผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
ให้น้องกลอยอแมนด้าด้วยค่ะ
กด channel ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ